เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินะครับ ส่วนประกอบครับ หนึ่ง รางถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ สอง ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สองก้อน สาม สวิตช์นะครับ สี่ บอร์ด Arduino Uno นะครับ ห้า บอร์ดจำลองนะครับ หก สาย jumper เจ็ด servo นะครับ แปด เซนเซอร์อินฟราเรดครับ เก้า หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ สิบ โหลบรรจุภัณฑ์ครับ สิบเอ็ด นะครับ กระดานไม้อัด
ครับ ต่อไปผมจะพูดหลักการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆทั้งหมดครับจะเริ่มจากชิ้นแรกครับ บอร์ดทดลองครับ ใช้เป็นตัวต่อจ้ำสายครับ ชิ้นที่สอง บอร์ด Arduino Uno อาร์ สาม ครับ ใช้ในการควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมดครับ ชิ้นที่สาม สวิตช์เปิดปิดครับ ใช้ในการเปิดปิดของวงจรการทำงานทั้งหมด ชิ้นที่สี่ servo motor ครับ ซึ่งจะอยู่ด้านใน ใช้ในการควบคุมการเปิดปิดการไหลของอาหารครับ ชิ้นที่ห้า สาย jumper ครับ เป็นการต่อสายของอุปกรณ์ครับ ชิ้นที่หกเซนเซอร์อินฟราเรดเป็นเซนเซอร์จับการเคลื่อนไหวครับ ชิ้นที่เจ็ดหลอด แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานครับ ชิ้นที่แปดโหลบรรจุอาหารสัตว์ครับ ใช้ในการใส่อาหารสัตว์ ชิ้นที่เก้ากระดานไม้อัดครับ ใช้ทำเป็นโครงสร้างแบบนี้ ชิ้นที่สิบครับ ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบอร์ด Arduino ครับ แล้วก็สิบเอ็ด เป็นรางถ่านครับ ใช้ในการบรรจุถ่านแบบนี้
นี่จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัตินะคะ อันดับแรกนะคะ จะใส่อาหารลงไปในโหลบรรจุภัณฑ์อาหารนะคะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ อันดับที่สองนะคะ จะเปิดสวิตช์การทำงานค่ะ เมื่อเปิดสวิตช์การทำงานแล้วนะคะ เมื่อมีสัตว์นะคะ เดินเข้ามาใกล้เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์จะทำงานนะคะทำให้อาหารตกลงมาค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ก็จะติดค่ะ เมื่อไฟ แอล อี ดี ดับนะคะ หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะกลับมาทำงานค่ะ ไฟก็จะติดอีกครั้งค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ